สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับกับกัปตันเมธกำแพงเพชรนะครับ วันนี้อยู่ที่ช่อง MM Cactus Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมาชมแปลงตอสามเหลี่ยมของเรานะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานพอสมควรนะครับ ก็ไม่ได้ทำคลิปมาเป็นระยะเวลาหนึ่ง ตอนนี้หลังจากที่เราทำแปลงตอตรงนี้นะครับ น่าจะได้หลายเดือนแล้วนะครับ ประมาณสัก หกเจ็ด เดือนได้นะครับ จากที่เราปลูกไปใช้ท่อนเล็กๆเสียบนะครับ นี่ท่อนเล็กๆเสียบ คราวนี้ออกมาเป็นท่อนท่อนท่อนเนี้ยยาวเลยนะครับ แล้วก็ออกลูกมาอีกนี่นะฮะคราวนี้ก็ได้เยอะเลย ตัดไม่ทันนะครับ ยาวบ้าง ยาวไปเยอะ <laughs> นะครับ ยาวยาวมากนะครับ จากที่เราเคยทำคลิปไปว่าหญ้าไม่ค่อยขึ้นในแปลงตอนะครับ ในแปลงตอก็เหมือนเดิมไม่ค่อยมีหญ้าเท่าไหร่ แต่ก็มีบ้างนิดหน่อย เราก็ต้องถอนเอานะครับ นี่นะครับ ส่วนตรงนี้ <laughs> ทางเดินนะครับ หญ้าขึ้นเพียบเลยนะครับ อันนี้เราก็ต้องเอาจอบมาถางออกนะครับ หรือใช้ยาฉีดก็ได้นะครับ แล้วแต่ความสะดวกว่าจะเอาแบบปลอดภัยหรือว่าจะเอาแบบเหนื่อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูตอตรงนี้นะครับ นี่การที่เราจะทำตอให้อวบใช่ไหมครับ เนี่ยอวบแบบนี้ แล้วก็เมื่อเขาโตขึ้นมาประมาณเนี้ย เนี่ยเราก็ควรจะกิบตรงนี้ออกนะครับ แต่ผมไม่มีที่กิบมา ผมขอเอามือกิบ แต่ผมกิบได้แค่ประมาณตรงเนี้ย ไม่งั้นถ้ากิบตรงนี้ <laughs> น่าจะยากอยู่นะครับ ต้องใช้กรรไกรเนาะ กรรไกรมากิบตรงเนี้ย มันก็จะอวบนะครับ เขาก็จะอวบ ทิ้งไว้สักประมาณเดือนนึงนะครับนี่จะได้แบบนี้ อวบๆนะครับ นี่จากที่วันนั้นเนาะที่เราปลูกกันก็กระล่องก้องแก้งนะครับ ดูเหมือนแบบจะไม่ค่อยรอดเท่าไหร่ วันนี้ก็โตมางาม เยอะเลย มีโรคด้วยนะครับ มีโรคด้วย เดี๋ยวผมพามาดู นี่ผมว่าเพื่อนๆก็คงต้องเป็นกันบ้างนะครับดูอันนี้ดีกว่า เนี่ยนะครับ อย่างเงี้ยไม่รู้ว่าโรคอะไรเหมือนกันนะครับ แล้วเขาเป็นจุด จุดเล็กๆนะครับ ลามออกมา นี่ นี่คือโรคของตอสามเหลี่ยม นี่นะครับ นี่ ตอสวยๆก็เป็นแหว่งเว้าแบบนี้ก็คือเราก็ไม่ต้องไปเอาไปขายนะครับ แม่ไม่ต้องเอาไปกราฟด้วย หรือว่าถ้ากราฟก็จะเป็นแบบเอาเก็บไว้ทำแม่พันธุ์เนาะ ทำกราฟทำแม่พันธุ์ของเราเอง หรือจะตัดไปเป็นตอพันธุ์นะครับ เพื่อขยายพันธุ์ตอก็ได้นะครับ ก็ได้ นี่ดูจุดที่กำลังขึ้นใหม่ นี่นะครับ สังเกตดูมันจะเขาจะดำๆเนาะ แล้วเขาจะนิ่มๆ เหมือนจะเน่า แต่จริงๆพอปล่อยไปนานๆก็จะแหว่งแบบนี้ เขาเรียกน่าจะเป็นเกี่ยวกับโรคเชื้อราอะไรสักอย่าง ผมจะใช้ยา ชื่อยาฟังกุลานนะครับ ฟังกุลาน ฉีดนะครับ ไม่รู้เรียกว่าอะไร ประมาณนี้ครับ <laughs> ลองพิมพ์ฟังกุลานนะ ใช้ฉีดพ่นนะครับ ฉีดพ่น สมมติถ้าเราปล่อยตอนานๆก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ โค้งลงดินนะครับ แทบจะเดินไปไม่ได้นะครับ ตอพาด มาหากันนะครับ ก็ต้องตกแต่งตัดแต่งนะครับ ตัดแต่ง สมมุติเราไม่ค่อยมีเวลาดูปล่อยทิ้งไว้สัก สองสาม เดือน มาดูอีกทีก็ งามทั้งหญ้าแล้วก็งามทั้งตอนะครับ ตอก็ พาดพิงหากันเดินเข้าร่องทางเดินก็ยากลำบากนะครับ มาดูเรื่อยๆนี่ตรงนี้ นี่มีโรค ตรงนี้ก็มีโรคอยู่ มาดูโรคสักหน่อย นี่นะครับ กล้องเห็นไหม นี่ครับ กำลังเป็นโรคกันเลยนะครับ ตรงนี้ ผมก็ปกติผมจะฉีดยาเนาะ อย่างที่ผมบอกว่า ปกติจะฉีดยาแต่ก็เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ฉีด ปล่อยตามธรรมชาตินะครับ ก็มีโรคบ้างนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร ถ้าเราไม่ได้ขายเนาะ ผมก็ไม่ได้ขายตอเลยนะครับ ช่วงนี้ก็ ปิดการขาย เอาไว้ทำ พันธุ์นะครับ เอาไว้ปลูก กราฟ เป็นของตัวเอง เยอะเลยนะครับ เยอะเลย ถ้าเอาหมดนี่ก็ <laughs> หลายพันนะครับ ร่องละพันตอได้จะได้นะครับ นะครับ ร่องละพันตอน่าจะได้ มีสิบ สิบสาม สิบสี่ร่องนะครับ โอ้ ถ้าเป็น ถ้าได้พันตอก็เป็นหมื่นซะมั้ง <laughs> หมื่นตอ ใช้ไปเถอะครับ ใช้ไม่หมด มีผักบุ้งด้วยนะครับ ผักบุ้งเอาไว้ปลูกไว้รับประทานกินเล่นนะครับ ผัดน้ำมันนะครับ เวลา ไม่มีอาหารกินนะครับ โอเค วันนี้พามาอัปเดตเนาะ แปลงต่อเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ เจอกันอีกที อี พี หน้าไม่รู้จะถ่ายอะไรให้ชม เดี๋ยวมาว่ากันเนาะ เดี๋ยวคอยรับชมกันครับ สวัสดีครับ